สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดชัยภูมิ มีหนังสือดีๆมาแนะนำอีกแล้วค่ะ หนังสือเรื่องนี้ชื่อหนังสือ ครอบครัวตึ๋งหนืดค่ะ ตอนไปเที่ยวแบบตึ๋งหนืดกันดีกว่า หนังสือเล่มนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องราวของครอบครัวที่ใช้ชีวิตแบบประหยัดมาก และตอนนี้เขาก็จะแนะนำว่าการไปเที่ยวจะประหยัดได้ยังไง การห่อข้าวกล่องไปไปทานเอง การเที่ยวแบบประหยัดจองที่พักแบบไหน ถึงจะประหยัดได้แบบตึ๋งหนืดนะคะ ก็จะมีสาระดีๆ แล้วก็จะมีสอดแทรกความตลกเฮฮาตามสไตล์ครอบครัวตึ๋งหนืดนะคะ รูปก็จะเป็นภาพสีทั้งเล่มนะคะ อ่านแล้วก็เพลิดเพลินเลยทีเดียว แล้วที่สำคัญนะคะ หนังสือเล่มนี้ก็สอดคล้องกับสาระของสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ลองมาหาหยิบยืมไปอ่านกันได้นะคะ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดชัยภูมิ ยินดีให้บริการ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ